สวัสดีครับ ผมนายนทีกานต์ อุตนาม รหัสนักศึกษา หกสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้าสองขีดสาม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมอุตสาหการ วิชาจรรยาบรรณวิชาชีพ เสนออาจารย์ ดอกเตอร์สมเกียรติ วุฒิธรรมาภิวัฒน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น วันนี้กระผมจะมานำเสนอเรื่องบทบาทครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และยุคดิจิทัล บทบาทของครู ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูจะต้องเปลี่ยนบทบาทจากที่เคยเป็นผู้สอนผู้ให้ความรู้มาเป็น หนึ่ง ครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก สอง ครูเป็นผู้แนะแนวทาง สาม ครูเป็นผู้ร่วมเรียนหรือผู้ร่วมศึกษา ครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมีลักษณะ e-teacher ดังนี้ หนึ่ง มีประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ สอง มีทักษะแสวงหาความรู้ สาม มีความสามารถในการถ่ายทอดหรือขยายความรู้ของตนสู่นักเรียน เช่น นำเสนอวิชาเรียนผ่านสื่อ PowerPoint สี่ มีความสามารถในการเสาะแสวงหาและคัดเลือกเนื้อหาความรู้ หรือเนื้อหาสมัยใหม่ ห้า เป็นนักประเมินที่ดี หก เป็นผู้ที่ใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่าและใช้ได้อย่างหลากหลาย เจ็ด สามารถใช้เทคโนโลยีสร้างบทเรียน เช่น การสร้าง Prezi เพื่อนำเสนอ การสร้าง PowerPoint แปด ต้องร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันผ่านสื่อเทคโนโลยี เก้า สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทักษะที่จำเป็นสำหรับครูไทยในอนาคต รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ถนอมพร เหล่าหจัดแสง ได้เสนอทักษะที่จำเป็นสำหรับครูไทยในอนาคต C-Teacher ไว้ แปด ประการ คือ ครูต้อง ครูต้องสอนเข้าใจแนวคิดที่ว่าผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ขึ้นเองได้ภายในตัวของผู้เรียนเอง ครูต้องสามารถจัดกิจกรรมให้เชื่อมโยงระหว่างผู้เรียนด้วยกันกับครูภายในสถานศึกษาหรือต่างสถานศึกษา ครูมีบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในลักษณะการเรียนรู้แบบร่วมมือกันระหว่างครูกับนักเรียน ครูต้องมีทักษะการสื่อสารทั้งการบรรยาย การยกตัวอย่าง การเลือกใช้สื่อ การนำเสนอสื่อ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียน ครูต้องมีความรู้และทักษะในเรื่องที่สอนเป็นอย่างดี ครูต้องมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากกิจกรรมการเรียนการสอนที่ใช้เทคโนโลยีจะช่วยกระตุ้นความสนใจ ครูต้องออกแบบสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ด้วยตนเองของผู้เรียนมากกว่าการเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้หน้าห้องเพียงอย่างเดียว และสุดท้ายนะครับ ครูต้องมีมุทิตาจิตต่อนักเรียน ต้องแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย ความจริงใจต่อนักเรียน เพื่อให้เกิดความเชื่อใจ ครับ กับผม นายนทีกานต์ อุตนาม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ